เติ้ลเด็กหนุ่มหมู่หกที่แบกความกดดันเรื่องเรียนและครอบครัวไว้เต็มหัว วันหนึ่งเขาหมดสติขณะสอบกลางภาค แต่เมื่อลืมตาขึ้นเขากลับพบว่าตัวเอง ยืนอยู่ข้างๆร่างของตัวเองที่นอนแน่นิ่งเขากลายเป็นวิญญาณที่หลุดออกจากร่าง โดยที่ยังไม่ตายในเวลาอันจำกัด เติ้ลต้องตามหาวิธีกลับเข้าร่างของตน ก่อนที่ใครบางคนจะเข้ายึดร่างเขาไปตลอดกาลห้องสอบ นักเรียนกำลังสอบ เติ้ลกุมหัวแน่นหายใจถี่เสียงรอบข้างเบาลงเรื่อยๆ ครูพีท เติ้ล เติ้ล ลูกเป็นอะไร ร่างเติ้ลฟุบลงกับโต๊ะ นักเรียนแตกตื่นโลกวิญญาณ กึ่งโปร่งใส เติ้ลลืมตาขึ้นพบว่าตัวเองยืนอยู่ข้างร่างตัวเองในห้องพยาบาลเติ้ล นี่มัน อะไร ทำไมเรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วนั่นมันร่างเรา เสียงกรีดร้องแผ่วๆจากมุมห้องแล้วร่างเงาดำเดินผ่านหน้าเขาไป พูดคุยกับชายลึกลับ เติ้ลเดินไปเจอกับชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในลานโรงเรียนเก่าชายลึกลับ เจ้าไม่ใช่คนแรกที่หลุดออกจากร่าง แต่เจ้าต้องรีบกลับก่อนที่มันจะยึดร่างเจ้าเติ้ลมันคือใคร ชายลึกลับ วิญญาณเร่ร่อน ที่รอร่างใหม่เพื่อกลับสู่โลกนี้ มินรู้ความจริง มินเริ่มเห็นเติ้ลในกระจก เงาสะท้อนต่างๆ แม้เขาจะนอนโคม่าเติ้ลในมโน มิน ช่วยเราที เรายังไม่อยากตาย มิน เติ้ล นี่มันอะไรกันแน่ การแย่งชิงร่าง กลางดึกร่างของเติ้ลในโรงพยาบาลเริ่มขยับ วิญญาณเงาดำพยายามเข้าสิงชายลึกลับ ปรากฏตัวขึ้น เจ้าจะยอมยกชีวิตให้ความมืด หรือจะสู้กลับ เติ้ล ฉันยังไม่เสร็จสิ้นในชีวิตนี้ ฉันยังต้องอยู่ เติ้ลสวดบทที่ชายลึกลับให้ไว้ แสงสว่างพุ่งเข้าร่างเงาดำจนแตกสลายห้องเรียนเดิม เติ้ลลืมตาขึ้นช้าๆ ท่ามกลางสายตาเพื่อนๆครูพีท ยินดีต้อนรับกลับนะเติ้ล เติ้ลมองไปที่กระจกที่สะท้อนตัวเอง กลับมาแล้วจริงๆ มินเดินเข้ามาตบหลังเบาๆมิน รอบหน้าไม่ต้องหนีจากร่างแล้วนะ ถ้าเครียดก็บอกเพื่อนได้